สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ พื้นที่ของแอป Gather ครับ ว่ามีอะไรบ้าง ว่าใช้งานยังไงบ้างครับ สำหรับแอป Gather ก็เป็นแอปที่เอาไว้ใช้สำหรับ เหมือนห้องเรียนออนไลน์ เป็นแบบตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักครับ จะได้แบบเปลี่ยนรูปแบบการเรียนออนไลน์ที่ไม่ต้องแบบ ยังไง ก็เข้าไปแล้วก็ไม่มีอะไรครับ ก็อันนี้ก็ต่างไป พื้นที่แรกครับก็คือพื้นที่นี้ อันนี้พื้นที่ของอาจารย์ก็ไม่มีอะไรครับ เอาไว้ สำหรับอาจารย์แบบนั่งพักห้องพักอาจารย์อะไรประมาณนี้ครับ ก็พื้นที่ต่อมาก็พื้นที่ที่เป็นตัวเลขนะครับ1 ถึง 6ครับ เป็นพื้นที่ private ครับ พื้นที่ส่วนตัว เอาไปใช้สำหรับ แบบต้องการความเงียบสงบประมาณนี้ครับ เวลามีคนโทรมาหรืออะไรก็ตามมายืนอยู่พื้นที่นี้ คน ทั้งทุกคนในห้องครับ ก็จะไม่ได้ยินเสียงเรา ประมาณนี้ครับ แล้วก็ พื้นที่ต่อมา พื้นที่นี้ที่เป็นรูปโทรโข่งครับ เอาไว้ใช้สำหรับ เราต้องการที่จะ อารมณ์ประมาณเหมือนเราเป็นพิธีกรครับ ถ้าใครเป็นพิธีกรก็จะมายืนพื้นที่นี้ คนทั้งห้องก็จะเนี่ยขึ้นมาแล้ว คนทั้งห้องก็จะได้ยินเสียงของเราครับ ไม่ว่าจะอยู่ใน รูปไหนก็ตาม ก็จะได้ยินเสียงเราหมดเลยครับ แล้วก็ พื้นที่นี้ ที่เป็น 1 3 4 6นะครับ ก็เป็นห้อง เอาไว้ใช้แบ่งกลุ่มให้นักเรียนหรือผู้เข้าร่วมชุมนุม ไปคุยกันสนทนากันแชร์ไอเดียกันก็คือ นี่ครับจะมีไวท์บอร์ดให้ กด X เข้าไปก็จะแชร์ไอเดียกัน ก็ถ้าคนที่อยู่ในนี้ ในห้องนี้ จะได้ยินเสียงกันเฉพาะในห้องครับ ส่วนคนที่อยู่ข้างนอกก็จะไม่ได้ยินเสียงอย่างสมมติถ้า คนนี้พูดครับ ผมก็จะ ไม่ได้ยินเสียงเขาพูดประมาณนี้ครับ แล้วก็ พื้นที่นี้ อันนี้เป็นพื้นที่สำหรับ อารมณ์เหมือนประมาณ ฉายโปรเจคเตอร์ให้คน เยอะๆดูครับ ก็จะมีให้นั่งให้ดูหลายคนเลย ไอ้ตรงนี้ก็จะ add YouTube เข้าไปได้ครับ ส่วนตรงนี้ เหมือนกันครับ โทรโข่ง เนี่ยขึ้นแล้ว เหมือนตรงนี้ครับโทรโข่งเหมือนตรงนี้ ก็เหมือนกันครับ เอาไว้พูดให้คน ทางห้องได้ยิน สำหรับคลิปแนะนำ พื้นที่ต่างๆของแอป Gather ก็ มีประมาณนี้ครับขอบคุณครับ